เดิน เดิน
อย่าพึ่ง
เออ เดิน
โอ้
อีกนิดนึง
เกินไป
อีกนิดนึง
ไม่เกินหรอก
เกิน
เท่าเดิม
ที่โดน
ขาขาโดนที่ขา
มาทำหน้ากันนะ
ชื่ออะไร สี่พร้อม สามสี่ อ่า โอเคดาวอยู่แล้วเราอะ
ไม่คือ
ทุกคนตบมือ
นี่รู้ไหม
ขี่ซะแล้ว
อะไรนะ
ปวดขี้
ถอยหลังให้ยืด
มันรอดหนีการจับกุมมาได้ยังไง ใครที่ยังก็ไปเอาในถัง
จัดแถว
อ่า
หนึ่ง
ไปมึงเดี๋ยวคนแรกเลยมึงอ่ะ
เอ้ย โบกมือหน่อยดิ อำลาชีวิตสุดท้าย มีใครจะสั่งเสียไหม เออเดี๋ยวไป
รายงานชื่อนามสกุลลงท้ายด้วยคำว่าพร้อมอ่ะ
เด็กชายวัฒนพงศ์เมสุภาษาร
พร้อม
พร้อมครับ
โดด โดด ตั้งโอเค
โดด
แล้วกูก็เดาใจไม่ออกเลยไอ้หน้าอย่างเงี้ยเจอเสียว
กลัวหรือไม่กลัวหรืออะไรยังไง
คิดอยู่
หลับไปเลยนะ
คิดอยู่
รายงาน
ผมฟาลพงษ์หนองแฝกพร้อมครับ
คนเดียวที่ปากมา
ยืน เท้าเสมอขอบปูน
โอ้ย
ยัง เดิน
เดินไปครับ
เดินเท้าเสมอขอบปูนกางขาเล็กน้อย
นั่งรอนั่งรอ
ย่อ รายงาน
บอกเพื่อนนั่งรอไปทำอะไรเนี่ย
เด็กหญิงวรวราชาวดง
อะไรอะไรอะไรก็ไม่รู้
ได้นะ
ชื่อชื่ออะไร
พร้อม ฟัน
เอามานะ
พร้อม
พร้อม
โดด
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เอาเอาไม่ต้องรายงานอะไรเงี้ยนะโดดนะ
เฮ้ย
พร้อม
พร้อม
พร้อมแล้วโดด
อะไรนะ
โดด
โดด
อะไรนะ
จิจะนะ
พร้อม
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 ย่ออ่า
พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วโดด
ที่มหก
พี่มหกครับ
ที่มหกครับ
พี่มหกครับ เอาที
เรื่องครับ
พี่มหกครับ
เรื่องครับ
ตบมือให้ผมหน่อยครับ
ทำไมทำไมครับ
อ่า บ๊ายบาย อ่า พร้ ม
พร้อม
โดด
เอา
พร้อม
มหกแล้วใช่ไหม
พร้อม
พร้อม
ขวัญใจมาเปล่า อะไรครับขวัญใจมาเปล่า ไม่มีโสด โสดเฉพาะวันนี้
ผมโสดครับดังๆ
ผมโสดเอ้ยผมมีแฟน
เอ้ย เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืม
เกือบหลุดเกือบหลุด
เกือบแล้ว
พร้อม
พร้อม
โดด ว้าว
ผม นายบริกรผมย้ำพร้อม
เออโดด
ไป
เออพูดอะไรพูดอะไรกันเนี่ย
พูดตะโกนอะไรก็ได้ใช่ไหม
ได้ตะโกนอะไรก็ได้ห้ามด่ากู
เดี๋ยวไม่ใช่แค่ครูฝึกนะ
มาทำหน้ากันนะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อ
ลืมชื่อแล้วครับ
เอาชื่อเล่นชื่ออะไร
บิว
บิว
บิว มออะไร เออลืมไปหมดแล้ว
ไหม
หกหกลืมไปหมดแล้ว ห้ามลืม
อุตส่าห์แต่งหน้ามาอยากให้เสีย
เออ
เดิน
ลืมตาไว้ลืมตาลืมตาไว้ไปไหนอ่ะเดินไปตรงนี้เนี่ยโอ้ประตูมี
บิวไปแล้วบิวอีตาอีตากูกลัว
ยังยังยัง ยัง อีก อีก อีก
เออ เออเออ
พร้อม พร้อม เออโดดไปแล้วคิดไปนี้ตลอดทางนะ เออพร้อม พร้อม แล้วจอด
เงียบเลย
คนแบบหนู
เออ
ว่า
กลัวจะตาย
ไม่กลัว
หงายมือ
นี่เกลืออยู่แล้วผมพูดแล้ว
จี๊ดใช่ไหมเนี่ย
ถูก
ทั้งกลุ่มมาเลย
จ้างจี๊ด ยี่สิบ
ได้ได้ได้
ยี่สิบยก
คนอย่างหนูอะนะจะกรี๊ด
เออไปเดินไป
ไม่ได้กินหนูหรอก
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่เอาแล้ว
แล้วไปโล
เออ
เออ
เฮ้ยทุกคนเชียร์เราได้ ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคโอเคโอเค
พร้อม
พร้อม
อยู่ม
หก
จบไหม
จบแล้วครูหนูถอดรองเท้าได้ไหมครูมันตก
ไม่ได้
ไม่ตก
ให้เกียรติให้เกียรติ
โอ้โหกลัวอย่ารองเท้าตก
ให้เกียรติหอกูหน่อยจะมาถอดรองเท้าโดดถอยหลังให้เชือกตึงถอยหลังให้เชือกตึง
เป็นไงรู้สึก
จับเชือกไว้
สบายใจ
หงายมือ
ไหนมือจับแขนตึง
จับมือจับมือ
อะไรไปไหนหมดแล้ว
จับนี่
เออ
จับไว้
เออไม่โดนเดินมาไปยืนตรงนี้ อ่ะ เออเดินมา
หนึ่งครูขอร้องอย่าพึ่งนะอย่า
ร้องดิ
อ่ะ
เออ
เด่นกับน้อง
ขอร้อง
ขอร้องอย่าหยุดร้องนะ
อีเด่น
เดิน เดิน เดิน
ครูอย่าพึ่ง
เออเดิน
โอ้
อีกนิดนึง
เกินไป
อีกนิดนึง
ไม่เกินหรอก
เกิน
เท่าเดิมเนี่ยเขาก็โดดกันเท่านี้แหละ
อย่าปล่อยมือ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  เดิน เดิน
โยครูขอร้องครูไม่เอาครูไม่เอาจริง
มีกองเชียร์อยู่นู่น
เดิน
แป๊บเดียว
ขวัญใจเด็กม
จับ
แป๊บเดียว
หกโบกมืออยู่ใครเนี่ย
แป๊บเดียวได้ไหม
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้รุ่นน้องมันชื่ออะไร
นั่นนั่นน่ะน้อง
นั่นแหละ
นะที่เราแซวมันนะ
ฉันจะ
นั่นแหละ
ต้นตามช่วยด้วย
เด้อ
แซวซะน้องเขินเลยโอ้
ครูขอแป๊บเดียว
แซวซะน้องเขินเลยน้องมันคิดนะไอเราไม่คิดหรอกน้องมันคิด
ขอแป๊บเดียว คือหนู ไม่ไม่ครูหนูต้องหนูต้องจับอย่างนี้ใช่ไหม
เกรงใจน้องกันบ้างรู้ไหม
อ่าจับอย่างนั้นน่ะ
เออจับอย่างนั้นแหละแต่เท้า
ครูไม่ได้ยิน
ถามกี่รอบเนี่ยเนี่ยจะจับเท่าไหร่เนี่ยเออ
แล้วไงต่อครูอย่าพึ่งนะ
เท้าขวาไปอีก
อย่าจับเหล็ก
โหสูงเกินไป
อย่าจับเหล็ก
มันสูงเท่าเดิมเนี่ยคนที่เขาโดดก็สูงเท่าเดิม
โดดแล้วปล่อยเออบอกฟังดิฟัง
โดดให้เชือกตึงก่อนแล้วก็ปล่อย
ฟังเดี๋ยวฟังครูนะครูจะบอก
ปล่อย
เราก็ปล่อยเลยนะ
ปล่อยครับมือ
แล้วลำไปด้วยนะ
อ่า
เคยเรียนลำมาไหม
เราไม่เป็นครับ
เคยลำไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เรียนลำมาเลยเหรอ
ไม่ครับ
เด็กอย่างนี้เขาไม่เรียนลำก็หรอ
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
โอเคย่อ
ผมรักชาติครับ
เอาเรียนแต่ผมไม่เรียน
จบ ดาวอยู่แล้วเราอะ
ไม่คือ
ทุกคนตบมือเพื่อนหน่อย
เชียร์เพื่อนหน่อย
มือสั่นหรือเปล่า
โบกแบบนางงามนี่เราโบกแบบนางเออ
โอ๊ยอย่าบ้า
ร้องเพลงให้ครูฟังหน่อยดิขอฟังเสียงเพราะๆสักหน่อย หนึ่ง
เพลงอะไร
สี่
เอาคนอย่างฉันนะ
อ่าได้ได้
อย่าเพิ่งถ้าหนูร้องแล้วครูปล่อยหนูลงมานะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยนี่จับให้
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ เลื่อนลอย ไปเลยเอ
อ่าอ่า
อ เอออย่างนี้เลยนะเร็วตอนตอนเหลวนี่โดดเลย
อ่า ไอ้นักร้องเสียงเพี้ยนอะ แบบนักร้องเสียงเพี้ยนอะเคยฟังไหมตอนแรกก็เหมือนจะดีอะไรเงี้ยอ่ะ
เออ เออ ดังกว่านี้
ไอ้เจ้านี้ก็มีไม่ไหวแล้ว
ดังๆกว่านี้
มันหัว
อ๋อ
มหก
มหกแก๊งเดียวกัน
อ๋อ ไอ้ที่ถามนี่ไม่ได้อยากรู้จักหรอกเช็คสติ
ใช่
เออ
ว่าเรายังมีสติหรือไม่จะตอบครูหรือเปล่า
แต่รู้สึกว่ามหกนี่กรี๊ดดังกว่ามต้นอีกนะ
ที่วาวาไปตอบอันนี้ชื่ออะไร เออไปตอบนางงามนี้ไม่ได้นะ
อันนา
รูดแขนไม้ตึง
บางคนแต่ชื่ออะไรวะ
อ่ะมองกล้องหน่อยสิ
นึกนึกชื่อตัวเอง
มอง
ลืมชื่อตัวเอง
มองกล้องหน่อยสิ
มองกล้องครับ
อยู่ที่โรงเรียนเราถนัดอะไร
มาลูก
วาดรูปวาดรูปกาอากาศ
เออ
วันนี้เราจะวาดรูปกาอากาศ
อ่าเดี๋ยวปล่อยปล่อยมืออย่างนี้แล้ววาดรูปกลางอากาศอีกทีเออ
เออโอเคไหม เดิน
ไอ้นิ่งอยู่นิ่งอยู่อุ้ยอะไรแล้วโอ้โห้ได้ยู่เลยได้ยู่เลย
โอ ย พร้อม ซ้อมวาดรูปก่อน ไหนวาดรูปดิเราปล่อยมือวาดรูปดิ
อ่
อันนั้นนะ
โอเค
า
พร้อม
หอม
พร้อม
เออดอด
เฮ้ยมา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 ดิ
โอเคเดิน
บางคน
โอเค
อยู่โรงเรียน
พร้อม
เพื่อน
เดิน ตะโก ตะโก อะไรชื่ออะไร
อันนา
อันนา
อันนะ
อ่า
นา
อยู่มอะไร
มหกค่ะ
อยู่โรงเรียนถนัดอะไร
ลีด
อ้าวสามสี่เลยนะโอเคไหม ซ้อมก่อนสามสี่ พร้อมลีดพร้อม
พร้อม
ยังไงก็ท่าพร้อม
เออ
เออสามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งโอ้ไม่เล่นด้วยเลยแล้วบอกถนัดลีด
เอาแค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้
ลีดพร้อม
พร้อม
พร้อมท่าไหนลูกลีดพร้อม
พร้อม
สามสี่อ่า
ไปพร้อมข้างล่างนะ
เดิน
ไปท่าลีดพร้อมเลยนะ จ้าปล่อยมือไปท่าลีดพร้อมเลย
พร้อม
พร้อม
เดิน อะไรก็ได้ที่เราถนัด ถนัดทุกเพลง
ร้องร้องเพลงได้หมดเลยร้องอะไรขอเพลงขอเพลงเนื้อเพลงมา
ได้ไหม
อังกฤษเหรอ
Let you know my heart.
อาจารย์ ไม่เอาจำเนื้อไม่ได้
แล้วบอกว่าได้ทุกเพลงที่ขอไปก็ไม่ร้องให้ฟัง เสียงดีด้วยนะเนี่ยเราถนัดลูกทุ่งไหม
ถ้าลูกทุ่ง
เยี่ยม
นักร้องประจำโรงเรียน
แม่โรงเรียน
รักจงรอ
ร้องไงอ่ะ
ของวิรดาวงเทวันน่ะ
เอาหนอนผีเสื้อแล้วกัน
จะสักกี่ปี
อ๋อจะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอไว้
โอเคสบาย
ร้องไงต่อ
อ้าว
ก็รอมาแล้ว
รัก
ชื่อเนยนะคะ ต้องจับตรงไหน
จับตรงนี้
หงายมือ
เนยนะคะ
พี่เนยนะคะ ขนาดร้องเพลง แต่ว่าที่ขอไปมันไม่ร้องได้ไม่ได้สักเพลง
ก่อนโดนคอยสักเพลง
เพลงอะไรดีเพลงอะไร
คือ
ที่รักของหนู
ใครคือสุดที่รักหนู
โดดพร้อมบุ๊กไหม
เหมือนจะแพ้ได้นะ
เดี๋ยวจะโดดพร้อมเพื่อนเลยเอาเพื่อนลงไปให้ได้ด้วย
ได้หนูโดดพร้อมเขาก็ได้
ดูดูหน้าด้วยดูหน้าเพื่อนด้วย
แต่ว่าเหมือนจะแพ้นิกนะ
เดี๋ยว จริงป่ะ
ไหวเปล่าใครจะคนไหนเนี่ย
ไม่เคยกลัวอะไรแต่รู้สึกว่าเหมือนจะกลัวความ
ไม่เป็นไรครู
เป็นคนกลัวไหม
ครูเป็นหมอจิตเวช
เป็นคนที่กลัวไหม
ไม่ไม่กลัวสัตว์ไม่กลัวอะไรไม่กลัวอะไรเลยกลัวอย่างเดียวกลัวเนี่ย
กูตอนนี้กลัวตอนนี้
เรากลัวไหม
ไม่รู้สึกว่าหนูต้องสู้
เดี๋ยวไม่โดดน้ำไม่โดดอะ
เอา
ไปไหมคะ
โดดไปร้องเพลงไป
ปล่อยสักเพลง
คิดเพลงแล้ว
อ่า
สู้ๆจ้าจ้า เอานะ หนึ่งสองสาม
สอง ไม่ได้
ขอให้ได้ขอให้โดนแต่ตอนนี้ขอให้โดดก่อน
ไป
แต่ตอนเนี้ย โดด
ขอให้โดดก่อน
เดิน ไม่เอาอะไรล่ะเดินก่อน เดินเดินไปเดินมา
เดิน
คุยอะไรกับเพื่อนหน่อยพี่หรือเพื่อนไม่รู้เนี่ยคุยหน่อย
โอ้ยโอ้ยอะไร
โอ้ยอะไรล่ะโอ้ยโอ้ยเหมือนครูแบบหยิกหนูหรืออะไรเงี้ยโอ้ยโอ้ยร้องเลยโอ้โห
เดี๋ยว
เจ็บปวดทรมานแล้วเดิม
เดี๋ยวผู้ชมเข้าใจผิดว่าครู
อีกนิดนึง
ทำร้าย
เป็นหมอลำเนี่ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ละนอ
พร้อม ไม่พร้อมอะไรล่ะพร้อม เดี๋ยว เออพร้อม
ไม่ไม่กล้าครู
หนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้เดินอีกนิดนึงอย่าไม่ต้องถอยหลังมองมองข้างหน้าอย่าก้มมอง ครูนับหนึ่งสองสามแล้วโดดเลยนะหนึ่งหนึ่งสองสามโดด อีกนิดนึง
เออ
อีกนิดนึงเท้าขวาอีกนิดนึง
กัดลิ้นตัวเองนะตรงไป
ไม่กล้า
พร้อม
พร้อมค่ะ
โดดไปแล้วหนูชอบผู้ชายในเครื่องแบบรู้ไหม
โอ้หนูตอบหนูรักหัวเกียนไม่ได้หรอ
เอาได้หนูรักหัวเกรียน
อ่า อ่า
พร้อม
พร้อม
อะไร
อยู่มหกครับ
แสดงว่าแรป
สิ่งที่
power ได้ได้ไหม
ไม่ได้
สิ่งที่ถนัด
เป็นลีก
โอ
เป็นลีดอีกแล้วอ่า
้
ร้องเพลงอะไรของ
ลีดเนี่ยเขามีตำแหน่งไหม
ไม่มี
เขาเป็นอะไรจุดอะไรเขาเรียกอะไรนะตัวเซนเตอร์มีอะไรอย่างงี้มีมีมีไหมลีดเนี่ย
ก็มีแต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ทุกคนสามารถเป็นตำแหน่งตัวเองของทุกคนได้ใช่ไหม
ร้องเพลงอะไรของซีดีได้บ้าง
ๆได้ได้
เป็นเพลง
อ่า
ได้เพลงอะไรได้เพลงอะไร
เกือบหมด
จะหมดอ่าได้ร้องเพลงซีดีสักเพลงหนึ่งอ่ะสักเพลงหนึ่งกันระหว่างเดิน
เฮ้ย ไหนก่อนก่อนไปก่อนไปสักเพลงก่อน
แบ่งแบ่งแบ่ง
อ่าอันนี้บอกของบิ๊กแบงนะ
อ่าก็ถนัด
ฮารุฮารุอ่ะได้ป่ะฮารุได้ป่ะ
노래 보지 마
เดินไปด้วยร้องไปด้วยเดินไปด้วย
โซเรโตจิบะกุโซราการา เอาต่อดิ
ร้องด้วย
ต่อดิ
ต่อดิ
여기 사랑해
ที่เย
예 이러지는 거잖아
โซเรโกเรการาโอเล
보 말 해
เอาดิร้องไปเรื่อยดิเอโอเล
โอ้ย
ไอ้ชาย
ชาย
ชื่อชายเหรอ ฮะ
เองชื่อชายเพราะเองได้ชายไหมชายได้ชายคือยอดชาย
จริงๆชื่อชัยครับ
ใช่
ชื่อจริงผมชื่อเอกชัย
อ๋อ
เขาก็เลยเพี้ยนเพี้ยนมาจากชัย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 อย่างงี้ใช่ไหม
ที่เอกชัยหมากัดตั้งหนึ่งเต็งเก้งได้ไหมอย่าปล่อยให้หมามันกัด
อยู่โรงเรียนถนัดอะไรครับอยู่โรงเรียนเราถนัดอะไร
เล่นกีฬาครับ
ฟุตบอล
อ่าบาสครับ
อ่าปล่อยมือแล้วชูดด้วยปล่อยมือแล้วชูดด้วย
อ่าปล่อยมือแล้วชูได้ดูนะ
อ่า
ลูกที่ทำแต้มได้
อ่า
สามแต้ม เดิน
ถ้าถ้าดังอ่ะโอ้โหขาจะไปแบบนี้นะ
พร้อม
พร้อม
ตัด
ขาชุดชุด
เออเออ
น้องดีน่าค่ะ
ดีน่าอยู่มอะไร
น้องดิ่งหน้า
มหกแล้วจ้า
ยอด
สิ่งที่ถนัดคือ
ชอบเต้นชอบร้อง
ชอบ
เต้นให้ดูหน่อย
เต้นชอบร้องร้องเพลงอะไรได้
ได้ทุก
ทุกแนว
ไม่ ยกเว้นลูกทุ่งไม่เอา
ใจร้อง ตกใจร้องนี่เลยหมอลำ
อ่าโบกี้ไลออนสักหนึ่งเพลง
เดี๋ยวก็รู้สิ
โบกี้อะไรมีเพลงอะไรบ้าง
คุณน้ามาหาเธอจริงด้วย
อะไรนะเจ้านายเจ้านาย
ไม่ร้องไม่เป็นอันนี้ไม่เคยฟัง
อ่าอ่า
เอาเราที่เราร้องเป็นเอา นะ
มีไหม
เพลงอะไรก็ได้ที่เราร้อง
And it last night
โอเค ร้องไปร้องไปอย่าหยุดจับไว้
อ่าโอเคไปเรื่อยไปเรื่อยเดินไปเดินเดินไป
ร้องไปเรื่อย ร้องไปเรื่อย
อย่างนี้เหรอ
อ่า
อ่าเดินไปเลยเดินไป
เออ
ร้องไปเรื่อย
เอาไปเรื่อยเราไปเรื่อย
ร้องไปเลย อ่าไม่ต้องกลัวคุณดูอยู่
For and
เฮ้ยยัง
ถ้าร้องเสียงเพี้ยน
ร้องไปเรื่อยร้องไปเรื่อยร้องไปเรื่อย
I see the light
พอร้องอย่าหยุด ร้อง
and it's like the sky says and it's warm and clear and bright and the world has somehow shifted ไปเลย
ร้องร้องร้องไปเรื่อย
All that one everything looks different.
อย่าหยุดร้อง
อะไรคะ
เออเก่งกีฬาค่ะ
กีฬาอะไร
เก่งกีฬาโดดเรียน
ว่ายน้ำค่ะ
ว่าย
ว่ายน้ำโอเคเดี๋ยวโดดไปเหมือนว่ายน้ำเออ
วันนี้เราจะไม่ว่ายน้ำ
swimming เลยว่า
เราจะว่ายอากาศ
ว่าอากาศ
เออว่ายบนอากาศโอเคนะ
โอเคนะท่าถนัดท่าอะไร
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์
ไปโอเคเดี๋ยวจะให้ไปท่าผีเสื้อวันนี้
ไว้ท่าผีเสื้อ
เราจะไปท่าผีเสื้อ หรือว่าจะไปท่ากบ หายมือ หายไม้ตึง จับ
ตีกันเชียงอะ
วันนี้เราจะไปท่าอะไร ว่ายน้ำท่าอะไร
อะไร
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์ค่ะ
เออฟรีสไตล์นะโอเคนะ
เออ
จับไว้นะแต่เราแต่เราไม่ได้ว่ายน้ำเราจะว่ายอากาศแทน
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เดิน
อ่า
อะไร อะไร เดิน
เดิน
เดิน เหมือนโดดน้ำเดี๋ยวเราจะให้ไปพุ่งไปเหมือนโดดน้ำ เดิน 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 เดินโอเค
เฮ้ย
เดิน ทีเดียว แป๊บเดียว โดด โดด โดด
โดด
โดดโดด
โดด
กาก้า
ครับ
โอเค
เดิน
เหมือนจะไม่กล้าตอนนี้
เดิน เดิน
เดินไปครับเดินไปซ้ายขวาซ้าย
เดิน ผมต้องเดินก่อนตอนนี้ผมต้องเดินก่อน
โดดเลยไหมเดินเดินมาให้เสมอขอบปูนก่อนเดินเสมอขอบปูนก่อนครับกาก้า
เดินก่อน
กาก้า
เดี๋ยวไม่สุดเลย
ค่อยโดดค่อยโดดครับ นิดนึง ขวานิดนึงโอเคเดี๋ยวค่อยโดดแล้วค่อยโดดถามว่าพร้อม
พร้อม
ครับ
พร้อม
แป๊บนึงครับเออไม่พร้อมอย่างเงี้ย
แป๊บนึงครับ
ถ้าผมหลับตามันจะช่วยได้ไหม
ช่วยได้ช่วยได้
โดนคืน
ช่วยได้โดดโดดกลางคืนถือว่าเราโดดเวลากลางคืน
พร้อม
พร้อมครับ
โดด
นั่งอยู่ข้างบนคิดเยอะไปหน่อย
เดิน
บอกบอก
ได้
ยากเลยยาก
กูรักมึง
ชอบ
กูรักมึง คุณชื่ออะไร
ธีรพัฒน์ประพันธ์ทองชัย
ไม่ใช่แฟนชื่ออะไร
ไม่ไม่มีครับ
นึกว่าจะหลวมตัว พร้อม
พร้อมครับธีรพัฒน์ประพันธ์ทองชัยพร้อมครับ
โดด
ท้อง
สู้ไหวเปล่า
ท้อง
พร้อมเปล่า
ท้อง
ไปเลย
เท้าขวาไปนิดนึงอย่ายืนนานยิ่งยืนนานยิ่งกลัว
อย่าลืมงอขา งอขายิ้มมันจะหายไป
ยิ้มที่หายไปอันนี้คือความสุขของกะทิเดิน
เดี๋ยวผมโดดขอโดด
เออไม่มีใครผลักหรอก
ไม่โดดอ่ะเราธรรมดาไป
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เดินเดินไปสุดทางแล้วโดดปุ๊บได้ไหม
ใจผมหน่อย
พร้อมไหมพร้อมเออเดินเดิน
ไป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 
บริการได้โดด
ค่อยค่อยหย่อนดึงไว้ค่อยหย่อนชิดเสา ดึงไป
แกล้งนี่หว่า
พี่อนันต์สู้ๆนะ
เอาแว่นเอาแว่นเอาแว่นปู
ใส่ไปก็ได้นะครับอาจารย์
ทำมันดู
โอเคถ้ามันหลุด
โอเคบอกแล้วมันจะเป็นโรควิตกจริต
ถือถือไหมคุณ
ผู้ใหญ่ดึง
เด็กโดดไปตั้งห้าสิบกว่าคนแล้ว
ไปลองล่างเลยนะ ลองล่าง
ลงไปรอครูลงไปลงไป
ลงไปรออาจารย์ ลงไปรอรับอาจารย์ข้างล่าง ไปปลุกขวัญและกำลังใจเหมือนที่เขาอาจารย์กระทำกับเราอะ
ลงได้ไหมเนี่ย
ครูคือผู้เสียเสียสละให้เรา เราโดด
ชอบครูหมวย
สู้ๆนะครับครู
ชอบครูหมวย
ชอบครูหมวยนะตะโกนไปเลยนะ
จับแน่นมันเจ็บมือให้ประคองนะ ครับเดิน
ชอบ
ชอบกูหมวยชอบกูหมวย เอาเลยอาจารย์
พร้อม
รู้ไหม
อะไรนะ
ปวดขี้
ถอยหลังให้ยืด
รู้ไหมเนี่ยไอ้ทุกคำพูดของเธอมันจะไปลงโซเชียลเนี่ย
มออะไรอยู่มออะไร
ไอ้ที่เหลืองๆเนี่ยที่ติด
ไม่
ขี้ใช่ไหม
ค่ะครูดอกไม้ค่ะ
เมื่อกี้ว่าไงนะ
ปวดขี้ค่ะ
หงายมือ จับ ชื่ออะไร
กมลชิสาทับทิม
ชื่อเล่น
ป้ายค่ะ
อยู่ชั้นม
หกทับสามค่ะ
สิ่งที่ถนัด ไม่มีถนัดไม่
ขี้กันตอนเนี้ย
ปวดขี้
หนูสัญญาหนูโดดลงไปหนูจะไป โอเค
ครูอย่าชวนหนูคุยมาก ตอนเนี้ยบิดอย่างนี้แล้วครู
หนีบหนีบไว้อยู่
เดิน
รีบครูหนูรีบ
เดิน พี่ปวดเยี่ยวขึ้นมาทันทีแหละ ขึ้นมาที่สูงเนี่ย ย่อที่หนึ่งพร้อม
ลืมตา
พร้อม
ลองแล้วมั้ง
ปวดขี้
ฝายอยู่มอะไร
มหกค่ะ
ม หก
เป็นเพื่อนไฟเมื่อกี้
เป็นเพื่อนฝ้าย
ไป
ฝ้ายปวดขี้เราละปวดอะไร
เราปวดอะไร
ปวดหัวค่ะ
ปวดหัว
ปวดหัว โอ้โหแก๊งป่วยแก๊งปวด
ชื่ออะไร
ชื่อไนซ์ค่ะ
ยัง
ไหน
Nice
ไหนที่แปลว่า
โดด
กลาง
ดี
แล้วไม่ใช่เหรอ
คืน
ค่ะ
ฮะ
ฮะ
ดีค่ะ
Nice อ๋อ nice
แปลว่าอะไรนะ
ดีดีไหน
ดีเยี่ยม
nice เยี่ยม
กูดไนท์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อ
good night มันกัน good night มันเลยราตรีสวัสดิ์วะ
ไหน
อ้า
nice
อย่าง
nice
อย่าง เดิน เดิน
กรีดออกมากรีดออกมากรีดออกมาอีกอ่ะโอ้ยให้กรีดไม่ได้เหี้ยไม่ให้ด่า
อย่าด่านะเดิน อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
หนูหนู
ไม่เอาละไม่โดนละ
หนูยังตกตกตกนะ
อย่าเบียดอย่าเบียด
ไหน
อย่า
ไหนกรีดออกมาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโดด
เฮ้ยไปที่ไหน
เฮ้ย
ไหนโดดเร็วโดดโดดไปเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เริ่มหมดเลย
เหลือง ใส่ไหมใส่นะโอเค อยู่มอะไร
มหกค่ะ
ครับ
ทับสามค่ะ
โอ้เมื่อกี้เพื่อนกัน
โอ้ย
โมโหเยอะจัง น้องๆไม่มาโดนเลย
เออ โอซาไม่มาโดดมสองไม่โดดเลย
น้องฟ้าใสถนัดอะไรน้องฟ้าใส
ถนัด
นั่นน่ะอืม
เรียนอะสิ่งที่ถนัดคือ
อ๋อไม่ถนัดอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ทำได้ทุกอย่าง
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวถนัดนอน
นอน
นอนตื่นสายใช่ไหม
แต่ไม่นอนนะวันนี้ รู้ไหม ไม่นอนนะ
ไม่ใช่กระโดดลงไปแอะดับไปเลยไม่เอานะ
หงายมือจับ
นอนตื่นสายแล้วก็มาเข้าค่ายที่นี่ใช่ไหม
น้องฟ้าใสคะ
หนูไม่ได้ตื่นสายหนูก็ตื่นปกติกับที่หนูมามหนึ่งแต่รถมันติด
โอ้ยเรามันติดก็ต้องเผื่อเวลา
ก็ทำไมไม่มาเร็วกว่าเดิมอ่ะ
ดีแล้วที่รถมันติด
แล้ววันนั้นหนูก็ต้องตื่นตีตีสี่อะ
ถ้ารถไม่ติดเนี่ยเราต้องเข็นมาโรงเรียนเลยนะ
เออ
ดีแล้วที่รถมันติด น้องฟ้าใสยิ้มหวานให้กล้องหนึ่งที
ระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนกี่กิโล
สามสิบ
สามสิบกิโล
ผมบอก
บ้านอยู่ตรงไหน
อยู่ไซน้อยค่ะ
โอ้เราไปเรียนนู่นเลยเหรอ ไกลไหม
ไกล
ไม่ไกลหรอกถ้าไกลจะไปเรียนหรอเดิน
จะถามทำไมนึกในใจ
คำขวัญประจำโรงเรียนว่า
ไม่รู้
มาไม่ทันมาไม่ทันท่องไงตอนเช้าไง
เอา
คำขวัญประจำโรงเรียนว่า
อะไรวะแต่นั่นแหละ
นั่นแหละ
เอาเอานี้ดีกว่าคำขวัญประจำค่ายเรา เรียน
ไม่รู้
เรียนสนุกลุกนั่งสบาย คำขวัญประจำค่าย
เรียนสนุกลุกนั่งสบาย
พร้อม
พร้อม
โดด
ชื่ออะไรนะ
ชื่อฟอยค่ะ
อยู่ม
หกทับสิบเอ็ดค่ะ
ครับสิบเอ็ดโอ้โหมีกี่ห้องเนี่ย
สิบเอ็ด
ห้อง
สิบเอ็ดห้องเรานี่คือ number one
Number one
หนึ่งหนึ่งงานหนึ่งสองตัวเลยถือว่าเราเรียนโคตรเก่งเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็น
สอง
สิบเอ็ด
ห้องสิบเอ็ดดีนั้นแสดงว่าเลือกเรียนวิชาอะไร
ถนัดอะไรเรียนเรียนอ่ะ
ไม่มีค่ะ
เรียนได้หมดเป็นทุกอย่าง
หายเธอแล้ว มีแฟนยัง
ยังค่ะ
โสด แล้วจะไปเรียนที่ไหนต่อ เรียนที่ไหน
ตอนนี้ติดบัญชีธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์
ไปยืนตรงนี้
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์รังสิต
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกันนะ
ยังเดินถอยหลัง
เดี๋ยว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 ไปยืนตรงนี้แล้วบอกว่าปอยโสดค่ะแล้วกระโดด
โอเคไหม
โอเคนะ เดี๋ยวครูไปโปรโมทในค่ายให้แล้วก็ไปคอยอ่านคอมเมนต์
ทำไม เออ สายมือจับ สองข้าง
จับมือยาตันเป็นอะไรเนี่ย
ยังไม่เดิน
ไปเดินไปครับเดินไป
อ้าวเดิน
อย่าลืมที่ตกลงกันไว้
ยิ้ม ยิ้มสวยๆไว้ เหมือนเสียแกล้งอะ เหมือนแกล้งเงี้ยครับ
หนูชื่อ
หนูชื่อพลอย
สถานะ
โสดค่ะ
ซอยโสด
เต็มปากเต็มคำหน่อยหนูชื่อ
พลอยค่ะ
สถานะ
โสดค่ะ
พร้อม ไม่ชอบเรียนแล้วจะทำอะไรแล้วเรียนต่อไหม
ไม่ชอบเรียน
ไม่ชอบเรียนแล้วเรียนต่อเพื่อ
ก็มันต้องเรียนอ่ะ
ไม่เรียนไม่จะมาโถทำงานก่อนไม่ชอบเรียนจะไปเรียนทำไมแล้วจะเรียนอะไร
ทำให้เด็กเรียนก่อน
จะเรียนอะไร
อยากเรียนจิตวิทยา
เราเราลองปั่นประสาทครูม้ากันดิ จิตวิทยาศาสตร์ที่ปั่นครูม้ากันดิ ทำไงก็ได้ให้ครูม้ากลัวดิครูม้าเขาอยากเรียนจิตวิทยา เอาที่พูดไงก็ได้ให้ครูม้ากลัว
เนี่ย
กลัว
เอ้า
เอา
เฮ้ย ตูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง
ยอดนิดนึง
อะไรมึงมึงมามึงอยากโกยโกยเลยครับจ่า
โอเค พร้อม โดดไปเลยหลับหูหลับตาโดดเลยนับหนึ่งสองสามว่าโดดนะหนึ่งสองสามโดด
โดด
โดด
มันไม่ไปอ่ะ
มันไม่ไปก็เราไม่โดดไง
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ว้าว
ชื่อเล่นชื่อ
เฟียสครับ
เปลี่ยน
เฟียส เฟียสเฟียวหรือเปล่าเฟียส
มอเฟียส ใช่ไหม
เฟียสไหวเปล่าเฟียส
ไหวครับ หรือเปล่าครู
เฟียสเนี่ยชอบ
เฟียสเหมือนไม่ไหว
ชอบผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ชอบผู้ชายอ่ะ
นี่เป็นตัวแทนสามสิบเอ็ดไป
ไม่ก็เห็น
เฟียสอยู่ม
สามครับ
ก็เห็นพูดครับไง
มสามแล้วครับ
ก็นึกว่าเราชอบผู้หญิง
เรา
ใช่ไหม เราเป็นใช่ไหม
ไม่เป็น
สาวเท่เราเป็นสาวที
เราเป็นสาวหล่อใช่ไหม
่เอ่อ
ใช่ไหมหรือว่าเรากำลังเลือกอยู่
ใช่ เราเราไม่เลือก
อยู่ระหว่างทางแยก
ตอนนี้เราเป็นอะไร
เราเป็นผู้หญิง
เราเป็นนักเรียนอยู่
โอเค
อ้อม
โดด
ผมครับ
ที่โดดขาขาโดดที่ขาเร็วๆขาโดดดิติดอะไร
โอ้ โดนแล้ว
เออ
เฮ้ยด่าใครเล่า
มีกรอบ
โอ้ยครูอย่ายิ้ม
มีกรอบอยู่มอะไร
อยู่มหกค่ะ
มหกไปหลงอยู่ไหนเนี่ย
มอ มี
เขาโดดกันไปหมดแล้วมีกรอบ
เมื่อกี้มมสามไอ้เราก็นึกว่าเพื่อนกัน
เออ
ไม่อ้าว
เมื่อกี้เนี่ย พี่น้องเหรอ
อะไรว่าเราหน้าเด็กใช่ไหม เราหน้าเด็ก
เออใช่
กินนมได้เยอะทันไหมเนี่ยมอ
หงายมือ
ไม่ทันแล้วครู
ไม่ได้
จับ โอเคสองข้างสองข้างจับสองข้าง เออลูกแขนให้ตึง อ่า
หน้าตาเหมือนล็อกแรก ครูครับครูไปดูไอ้ไอ้อะไรนะไอ้นั่นด้วยนะลอย
อยู่ห้องอะไร โอ้
ใช่ครับ ลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ครูมันได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
แน่นแล้ว
แล้ว
โอเค
ปลอดภัย
ครูอย่าจับหลังหนูหนูรู้ทันครูนะ
นะ
หนูรู้ทันครู
จับไว้เพื่อเราไม่ให้เราตกลอย
อ๋อโอเคโอเค
สั่งให้โดดแล้วก็โดดสั่งให้เดินก็เดินเดิน
เดิน โอ้
ยัง ใช่ครูมันดึงหนู อีกเดินอีก
เฮ้ยแป๊บนึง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 ทำใจก่อน
เดินอีก อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออเดินแล้วเดินแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค ย่อนิดนึง
ยอแล้วแป๊บนึงครู
ยังไม่สั่งให้โดดไม่โดดหรอกเออพร้อม
อ๋อยังยังนะ ไม่อ่ะ
ไม่พร้อม
อ่ะอ่ะเอาเลย
พร้อม
พร้อม
โดด โดดมองใครเรา
โดดเลยเหรอโดดเลยนะ
เออ
เออ